You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ในฝั่งของกนง.นะครับนั่นก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้มีมตินะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านตัว ตัวแถลงของทางธนาคารแห่งประเทศไทยโดยทางคุณปิตินะครับซึ่งท่านก็เป็นคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับซึ่ง มีเป็นเลขานุการคณะกรรมการทางการเงินนะครับก็สรุปสั้นๆก่อนนะครับมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับมีผลทันทีก็คือขึ้นเป็นดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการปรับ จี ดี พี มีการปรับเงินเฟ้อแล้วก็ คิว แอนด์ เอ นะครับแล้วก็แต่ว่าผมขออนุญาต มาวิเคราะห์ให้ฟังกันแล้วก็เปิดชาร์ตให้กับทุกคนดูกันนะครับก็ สาเหตุเอาเอาเอาประเด็นของปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้วเดี๋ยวมาที่สาเหตุของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มาที่ คิว แอนด์ เอ นะครับผมขออนุญาตไปตามสไลด์ก่อนเลยเพราะว่าอันนี้คือผมขอไม่ทำสไลด์เองแล้วกันไม่ดึงสไลด์มาจากบูมเบิร์กด้วยเพราะว่าทางสไลด์ของแบงก์ชาติเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเลยขออนุญาต quote ทางแบงก์ชาติแล้วก็โชว์สไลด์ของ Business Nation ที่เมื่อวานนี้ทางคณะกรรมการได้แถลงข่าวแล้วกันนะครับขอยืมสไลด์มาใช้พูดง่ายๆนะครับ ก็คือสไลด์ทางซ้ายมือเนี่ยนะครับก็เป็นในฝั่งของ ตัว Real จี ดี พี ของทางประเทศไทยนะครับซึ่งเราก็ไป match กับในฝั่งของ pre covid ไว้ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับซึ่งก็ต้องพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือระดับปัจจุบันตอนนี้บ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวขึ้นมาเกินระดับ pre covid ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็อาจจะช้านิดนึงนะครับถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีบ้านเราก็ประมาณสามปีกว่าๆนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลแต่ละประเด็นที่มันแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่ามีการ downgrade จี ดี พี ปีนี้นะครับจาก สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับศูนย์วิจัยกสิกรเราเนี่ยก็มีการ downgrade ลงมาเช่นเดียวกันแต่ของเราเนี่ยยังอยู่บริเวณประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับของแบงก์ชาติเนี่ยลงไปเหลือ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เหตุผลส่วนหนึ่งในการ downgrade เนี่ยไม่ได้มาจาก outlook คิว สี่ ที่ไม่ดีนะครับแต่มาจาก จี ดี พี ไตรมาสสองนะครับที่มันต่ำกว่าที่คาดการไว้เยอะนะครับมันต่ำกว่าที่คาดการไว้เยอะมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแบบนี้นะครับเขาก็เลยมีการ downgrade ลงมาซึ่ง ถ้าเรานับจากประมาณการเดิมเนี่ยนะครับก็คือเส้นปะนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับกับปัจจุบันตอนนี้คือในเดือนกันยายนก็จะเห็นได้เลยว่าในช่วง คิว สอง เนี่ยมัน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 ต่ำกว่าเส้นปะนะครับคือเรา downgrade ลงมานะครับแต่ว่าในฝั่งของตัว คิว สี่ แล้วปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะกลับมาสู่ในระดับที่เติบโตได้ค่อนข้างแรงนะเพราะฉะนั้นเนี้ยอธิบายภาพก่อนว่าแบงก์ชาติเนี่ย downgrade จี ดี พี ปีปีนี้ลงไปเนี่ยจาก สามจุดหก มาเหลือ สองจุดแปด เนี่ยเหตุผลส่วนหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของไตรมาสสองที่มันผิดคาดแล้วก็ไตรมาสสามที่อาจจะยังไม่ได้ฟื้นแต่ คิว สี่ เนี่ยส่งสัญญาณฟื้นได้ค่อนข้างดี นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยนะครับในฝั่งของปัจจุบันในฝั่งของตัวไตรมาสสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าเนี่ยสองพันยี่สิบสาม คิว สี่ เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดูดูดูไทม์ไลน์ข้างล่างนะครับเนี่ยนะครับที่ผมทำไฮไลท์ไว้เนี่ย คิว สี่ เป็นต้นไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นว่าอยู่ๆมันเด่นขึ้นมาเลยเนี่ยเส้นทึบเนี่ยนะครับนั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวข้องกับอุปสงค์ในประเทศโดยเฉพาะในฝั่งของตัว domestic demand นะครับ ฟื้นตัวค่อนข้างชัดเมื่อเทียบกับประมาณการใน หนึ่งถึงสี่ ครั้งก่อน นะครับนั่นก็คือในช่วงประมาณการล่าสุดนะครับ เอ็ม พี ซี เนี่ยนะครับก็คือ meeting ของเดือนกันยายนเมื่อวานที่ผ่านมารอบล่าสุดเนี่ยมีการ forecast ที่แบบเด่นขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ และประเด็นนี้ถือเป็น topic สำคัญด้วยที่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะว่ารอบนี้แบงก์ชาติดูมีความ aggressive กว่าค่ายอื่นๆปกติแล้วเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยจะประมาณการค่อนข้าง conservative แล้วพวกแบบบรรดาแบงก์หรือว่าบรรดาโบรกเนี่ยอยู่ๆจะมีการอัปเกรด จี ดี พี ที่สูงกว่าที่คาดการไว้ นะครับแต่พอเมื่อวานนี้ชาร์ตเนี้ยเกิดขึ้นทุกคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยดูทรงเนี้ย จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยแบงก์ชาติอัปเกรดแน่นอนนี่เพียงแค่สไลด์แรกเลยนะนะครับซึ่งผลเป็นแบบนั้นจริงๆครับ นั่นก็คือถึงแม้ว่าปีนี้จะ downgrade ลงไปเหลือ สองจุดแปด ปีหน้าครับอัปเกรด จาก สามจุดแปด ขึ้นเป็น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากชาร์ตนี้ก็คือแบบโหคาดการณ์ว่า domestic demand จะปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรง นะครับแล้วผลนอกเหนือจากประเด็นนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับการ support ทั้ง Digital Wallet นะครับทั้งเรื่องของเอ่อเอ่อเรื่องของการ control energy price ไม่ใช่ control ผู้ผิด cap energy price แล้วก็เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำบางส่วนถูกนำมารวมอยู่ใน จี ดี พี สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่แบงก์ชาติยังไม่ได้ clarify แบบชัดเจนว่าเท่าไหร่ นะครับแต่ว่ารอบนี้บูขึ้นมาเยอะมากแล้วก็บูเกี่ยวข้องกับ domestic consumption ก็คืออุปสงค์การฟื้นตัวในประเทศเติบโตขึ้นมาค่อนข้างมีนัยสำคัญ นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในฝั่งของชาร์ตนี้มันจะอธิบายยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะเกิดการ mismatch ในฝั่งของการคำนวณ จี ดี พี ในฝั่งของฝั่ง supply กับฝั่ง demand ซึ่งมันมัน mismatch กันอยู่นะฮะอันนี้อันนี้อาจจะอาจจะเป็น technical term นิดนึงแล้วกันนะครับขออนุญาตไม่ได้พูดถึงนะแต่ว่าถ้าเรานับในแง่ของการ การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นความหวังนะครับนอกเหนือจาก Digital Wallet แล้วเนี่ยความการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัว boost นะครับในฝั่งของเศรษฐกิจไตรมาสสี่นี้เป็นต้นไปนะครับนอกเหนือจากชาร์ตที่แล้วที่ดูเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินการบริโภคในประเทศจากเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ Digital Wallet ในอนาคตนะครับคือ คิว สี่ คิว หนึ่ง ปีหน้าเนี่ยอีกสองเรื่องที่มีความสำคัญคือนักท่องเที่ยวกับการส่งออก นะครับซึ่งถือว่าเฮ้ยรอบนี้มันมีสี่ประเด็นที่มัน boost ได้เลยนะหนึ่งคือ Digital Wallet สองคือการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามคือนักท่องเที่ยวแล้วก็สี่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับการส่งออกที่ฟื้นตัวซึ่งก่อนหน้าแบงก์ชาติจะพูดเนี่ยทางปลัดพาณิชย์เมื่อวานนี้พูดแล้วนะครับว่า คิว สี่ เนี่ยเราน่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวสำหรับการส่งออกต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องมานั่งดูกันนะว่าคุณจะต้องเล่นหุ้นประเด็นไหนกลุ่มไหนเพราะว่ารอบนี้เฮ้ยเหมือนกับมาพร้อมๆกันแล้วเหมือนกับค่อนข้างที่จะ bullish นะครับและจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้นะครับถ้าใครฟังดีๆ ตอนประมาณบ่ายสองครึ่งประกาศออกมาปุ๊บขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นเริ่มเทก่อนออกมาก่อนเลยลบลงไปประมาณ สี่ถึงห้า จุด แต่พอมี คิว แอนด์ เอ แล้วมีสไลด์โชว์แล้วมีการปรับประมาณการ จี ดี พี ขึ้นนะครับหุ้นจากลบห้าขึ้นมาบวกห้าจุดเฉยเลยอะไปกับเกือบสิบจุดอะนะเพราะว่าความ bullish ของแบงก์ชาติรอบนี้ซึ่งปกติค่อนข้าง conservative นะผมเองผมยังฟังผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมรอบนี้แบงก์ชาติติดแบบ bull นิดๆนะครับนี่คือเหตุผลที่เขาประมาณการซึ่งตัวเลขค่อนข้าง solid นะครับผมถึงใช้ตัวเลขเขาเลยไงเพราะว่ารอบนี้ผมผมเอาสไลด์แต่สไลด์มานั่งดูเมื่อคืนเนี่ยนะครับผมว่ารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเลขมันดูแบบ solid มากนะครับแล้วก็การชี้นำทางเศรษฐกิจสัญญาณอื่นๆนะครับเครื่องชี้นำมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับมี export value ที่ไม่ได้นับเรื่องทองคำมี พี ซี ไอ มี เอ็ม พี ไอ คือมันคล้ายๆกับตัวชี้แนะที่เหมือนต่างประเทศเขาใช้ครับ ไอ เอส เอ็ม พี เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยอันนี้บ้านเราก็มีแต่ว่าเรานับคนละแบบกัน นะครับแล้วก็อันนี้นะครับชาร์ตขวามือนะครับก็อย่างที่บอกไปปรับประมาณการ จี ดี พี ลงจาก สามจุดหก มาเหลือ สองจุดแปด ในปีนี้แต่ปีหน้าเพิ่มขึ้นจาก สามจุดแปด เป็น สี่จุดสี่ นะครับหลักๆเลยคือชาร์ตสีฟ้าเลยครับแล้วก็ชาร์ตสีส้มเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ๆแบบ export นะครับคาดการณ์ว่าใน คิว สี่ กับไตรมาสปีหน้าน่าจะกลับมาโตนะครับแล้วก็ domestic demand น่าจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ก็คือเป็นสองประเด็นที่เป็นตัว push up จี ดี พี ในปีหน้า นะครับส่วนอัตราเงินเฟ้อนะครับมีประเด็นบ้างไหมมีประเด็นบ้างนะครับคือปีนี้เนี่ยนะครับมีการปรับเงินเฟ้อนะครับตัว headline inflation นะครับจาก สองจุดห้า ลงมาเหลือ หนึ่งจุดหก ส่วนหนึ่งเลยก็คือเป็นการ cap ราคาน้ำมันดีเซลลงไปสองบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลเยอะเลยสำหรับตัว headline inflation นะครับอย่างไรก็ตามปีหน้ายังปรับขึ้นอยู่นะครับปีนี้ปรับลงจาก สองจุดห้า มาเป็น หนึ่งจุดหก แต่ปีหน้าปรับเงินเฟ้อขึ้นนะครับจาก สองจุดสี่ ไปเป็น สองจุดหก นะครับซึ่งหลักๆเลยคือความกังวลเรื่องเกี่ยวข้องกับเอลนิโญซึ่งส่งผลให้ Food Inflation มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อซึ่งแบบนี้มันจะลิงก์ไปที่กลุ่ม ไอซ์ ด้วยนะครับก็คือเรามีการประมาณการแล้วเราเห็นตัวเลขแล้วว่า Farm Income เริ่มฟื้นจริงแล้วก็ Production Crop นะครับราคาข้าวราคาถ้าไม่นับแค่น้ำตาลนะครับราคาสินค้าอื่นๆเนี่ยผู้ส่งออกนี่คือ enjoy แล้วเม็ดเงินตรงนี้มันไม่ได้ enjoy แค่บริษัท listed นะครับมัน enjoy ไปถึง โรงสี พ่อค้าคนกลางแล้วก็เกษตรกรเกษตรเอ่อแล้วก็ชาวไร่ชาวนารอบนี้เริ่มมีเม็ดเงิน flow ลงไปได้ค่อนข้างดีนะครับเริ่มเห็นภาพรวมแล้วก็มีภาคหนี้เกษตรอีกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มเห็นภาพแล้วว่าปีหน้า ทางแบงก์ชาติเนี่ยยังมองว่าเงินเฟ้อในฝั่งของอาหารเนี่ยยังไปได้ต่อนะครับ ส่วนมีคนถามขึ้นมาว่าเอาแล้วตะกร้าเงินเฟ้อของบ้านเราในฝั่งตัว core inflation มันเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งถ้าเราไม่นับพลังงานพลังงานคิดเป็นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเฟ้ออาหารสดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเป็น core inflation นะครับซึ่ง core inflation เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยแบงก์ชาติไม่ได้ขึ้นนะครับยัง maintain อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คนก็เลยถามว่าเฮ้ย มันเริ่มแหม่งๆแปลกๆว่าเฮ้ยแบงก์ชาติทำไมอยู่ๆแบบบริบทเหมือนจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเมื่อวานที่ผ่านมาอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันนะแต่เดี๋ยวเราเข้ามาอธิบายให้ฟังต่อแต่นี้คุยกันไปในทีละประเด็นแบบ basic basic นะครับ ประเด็นถัดมานี่ก็คือตั้งแต่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับพอเวลาปรับขึ้นปุ๊บนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยบางครั้งอ่ะแบงก์ก็ส่งผ่านเอ่อ เอ็ม พี ซี เนี่ยหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ส่งผ่านดอกเบี้ยไปยังแบงก์พาณิชย์แต่ทำไมบางครั้งก็ไม่ได้ส่งผ่านและรอบนี้จะส่งผ่านหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวให้ไอซ์มาคุยกันความหมายคือ ไอตัวดอกเบี้ยของแบงก์อะนะทำไมบางครั้ง เอ็ม แอล อาร์ มันขึ้นทำไมบางครั้งมันขึ้นไม่ครบทำไมบางครั้ง เอ็ม อาร์ อาร์ มันไม่ขึ้นทำไมบางครั้ง เอ็ม โอ อาร์ มันขึ้นบ้างอ่ะนี่ก็คือชาร์ตที่พยายามจะบ่งบอกนะครับว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นทุกครั้งนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนะครับส่วนกราฟขวามือนะครับก็ต้องบอกนะครับว่า แล้วกราฟนี้เดี๋ยวจะให้ไอซ์มาขยายความต่อคือเฮ้ย ปกติเราเล่นกลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับเพราะว่าได้ดอกได้ enjoy กับดอกเบี้ย นิมมากขึ้นก็ enjoy ถูกไหมครับเพราะว่าดอกเบี้ย deposit rate มันไม่ได้ปรับเยอะเหมือนกับดอกเบี้ย lending rate เพราะฉะนั้นเนี่ย นิมมันก็จะขยายตัวก็ enjoy กันไปนะครับแต่รอบนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือ loan growth นะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า corporate loan หรือว่าสินเชื่อภาคธุรกิจซึ่งมันก็เป็นรายได้ของแบงก์นะครับส่วน นิมเนี่ยมันเป็น margin ของแบงก์แต่รายได้ของแบงก์ก็คือเริ่มชะลอแล้วนี่ครับดูดีๆนะครับแล้วถูกถามแบงก์ชาติก็บอกว่าจริงเพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาคือปี สองสิบสอง กับต้นปี สองสิบสามอ่ะ loan growth มันโตแรงมาก corporate loan มันโตแรงมาก เห็นไหมครับเส้นสีน้ำเงินแต่หลังๆมานี้ทำไมอยู่ๆมันเริ่มกลับมาแบงก์ชาติบอกว่ามันเริ่มเข้าสู่ภาวะ normalize นะครับซึ่งอันนี้บอกก่อนนะครับว่าถ้าลงเส้นสีแดงไปเนี่ยไม่ดีนะครับ นะซึ่งเดี๋ยวประเด็นสองประเด็นนี้ผมจะรีไฟให้ไอซ์มาวิเคราะห์ต่อให้กับทุกคนฟังกันว่า corporate loan มันเริ่มลงแล้วแล้วไม่รู้ว่า นิมมันจะขยายตัวได้พีคแล้วหรือยัง นะครับส่วนในประเด็นถัดมาอันนี้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็น Set Index ปีนี้ก็ถือเดือนนี้ก็ถือว่า worst performance ค่าเงินเราก็ worst performance เช่นเดียวกันนะครับนับตั้งแต่การประชุมกนง.รอบล่าสุดจนถึงรอบนี้ค่าเงินบาทเราอ่อนค่ามา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้านับเช้านี้ด้วยก็ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วด้วยถือว่าอ่อนค่าที่สุดในภูมิภาคนะครับอ่อนมากกว่าเยนอีกอ่อนมากกว่าเกาหลีวอนริงกิตนะครับเปโซดอง สิงคโปร์ดอลลาร์นะครับรูเปียรูปีไต้หวันดอลลาร์หยวนนี่อ่อนกว่าหมดทั้งหมดในภูมิภาคที่คุณรู้จักเลยนะครับไม่ค่อยดีเลยนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากชาร์ตขวามือนั่นก็คือเรื่องของตัว bond yields นะครับที่ต้องเรียกได้ว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับเราบวกขึ้นมา หกสิบสาม basis point นะครับจากเรื่องของการประชุมในรอบก่อนนะครับแล้วก็ สามสิบ basis point สองปี หกสิบสาม basis point สิบปีนะครับซึ่งก็ถือว่าปรับตัวสูงขึ้นมามากกว่าอเมริกาอีกนะครับอเมริกาคือชาร์ตสีแดงนะครับบ้านเราชาร์ตสีดำนะครับก็คือชันขึ้นมากว่าเยอะเลย นะครับแล้วก็อัตราการขยายตัวแล้วก็กรอบเป้าหมายของเงินเฟ้อนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ก็คือกล่าวโดยสรุปนะครับแบงก์ชาติก็มีการปรับขึ้นมาดอกเบี้ยขึ้นมาในรอบนี้นะครับก็จริงๆนับในฝั่งของ part ของ คิว แอนด์ เอ ในอันนี้คือจบแล้วนะครับที่แบงก์ชาติเขามีการ present นะครับส่วนในฝั่งของทาง คิว แอนด์ เอ เนี่ยมี สามสี่ ประเด็นซึ่งผมว่าต้องขอชื่นชมนะนักข่าวสมัยใหม่เนี่ยนะครับปัจจุบันตอนนี้ในการทำข่าวนะผมว่านักข่าวแบบ ถามคำถามได้คือค่อนข้างที่จะมีความรู้และถามคำถามค่อนข้างดีถามแทนนักวิเคราะห์ด้วยซ้ำเลยเนี่ยนะครับผมขออนุญาตถามมาสามคำถามแล้วกันนะครับที่หยิบขึ้นมาแชร์กันนะครับคำถามแรกเลยนะครับก็หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันก็ดูไม่ได้น่ากังวลมากนะครับแล้วก็ สาเหตุใดที่จะทำไมทำไมต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับพอตอบไปปุ๊บนั่นแหละ confirm เลยว่า dovish hike นะครับนั่นก็คือเป็นการปรับขึ้นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าจริงๆเงินเฟ้อซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากนักนะแต่ว่าจริงๆแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยคือท่านอาจจะไม่ได้ตอบเต็มปากนะแต่ผมว่าผมวิเคราะห์แทนแล้วกันนั่นก็คือ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งน่ะมีความกังวลเรื่องเกี่ยวข้องกับอัตรา ความห่างกันหรือว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับ yield นะครับเพราะว่ากังวลว่าสมมุติเรา maintain ปุ๊บเนี่ยแล้วต่างชาติมันขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงอีกสักระยะนึงเนี่ยกลัว capital outflow เรื่องของส่วนต่างของผลตอบแทนนะครับก็อาจจะต้องมีการขึ้นมาปิด gap ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อ่ะไหนๆ จี ดี พี ปีหน้าก็จะโตแล้วก็ทิ้งทวนอีกรอบนึงไปนะครับแล้วก็เข้าสู่ภาวะ normalize แล้วนะครับก็เป็นคำถามหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ย นั่นก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่า หลายคนก็บอกว่าตอนแรกทุกคนก็บอกว่าเฮ้ย สี่จุดสี่ ครั้งนี้มันรวมอะไรไปบ้างนะครับทางแบงก์ชาติก็ไม่ได้ตอบแบบเต็มปากว่ารวมทั้งหมดแบบขนาดไหนแต่ก็ต้องบอกว่า พูดถึง Digital Wallet ส่วนหนึ่งแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้านับ Digital Wallet แบบเต็ม stream เนี่ยนะครับแบบที่ แบบแบบที่ทางทางเพื่อไทยเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะมีเม็ดเงินแบบนี้เข้ามานะแล้วมุนเม็ดเงินมันจะหมุนแบบสองรอบสามรอบขึ้นไปนะแบงก์ชาติก็บอกว่ามันอาจจะไม่ได้สามารถแบบ aggressive call แล้วเอาแบบนั้นมาใส่ใน assumption ได้ซึ่งผมเห็นด้วยนะเพราะว่าเราต้องแบบค่อยดูก่อนว่ามันหมุนได้กี่รอบจริงๆแล้วค่อยปรับประมาณการขึ้นในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งอาจจะเห็น Digital Wallet ก็ได้นะครับซึ่งทำให้นักข่าวถามต่อนะครับว่าอ้าวแล้วแบงก์ชาติเนี่ยมี มี study อย่างไรว่าเม็ดเงินเนี่ยมันจะหมุนยังไงนะครับซึ่งอันนี้เป็น keyword สำคัญเลยคือแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็บอกว่าเราลองอิงไม่ว่าจะเป็นอิงในฝั่งของตัว empirical study หรืออิงในประเทศอื่นๆที่เคยมีการทำแบบนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเม็ดเงินมันอาจจะไม่ได้หมุนสูงถึงสามรอบแบบที่ ทางทางบางท่านคาดการไว้ก่อนหน้านี้แล้วกันนะเพราะว่า เวลาเราดูเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าถ้าสมมติว่า ของอ่ะเราจะซื้อของแบบนี้อยู่แล้วอ่ะนะครับแล้วเราได้เงินมาแล้วเราซื้อของของเดิมเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยอันนี้มันจะไม่ได้เป็น additional ทำให้เงินมันหมุนแบบเป็นเป็นเป็น จี ดี พี ที่มันเป็นส่วนเพิ่มขึ้นมา นอกเหนือจากว่าคุณแบบ พฤติกรรมการบริโภคของคุณเปลี่ยนแปลงไปเลยชัดเจนเลย เช่นแบบอยู่ๆแบบซื้อของใหม่เลย แล้วเม็ดเงินหมุนแบบนี้อันนี้มันจะนับเป็น money multiplier แต่ว่าทางแบงก์ชาติก็บอกว่ามันน่าจะยังอยู่ในกรอบประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก เท่านะครับทุกคนก็เลยบอกว่าก็ช็อกไปนิดนึงนะเพราะว่า ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่าจะมีหมุนเม็ดเงินหมุนถึง สองถึงสาม เท่านะแต่แบงก์ชาติบอกว่าอาจจะ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก เท่า อันนี้ก็ต้องดูเรื่องหน้าเสือจริงๆ แต่ แบงก์ชาติก็พูดท้ายๆนะครับว่ามันเป็นการวิเคราะห์แบบหยาบๆนิดนึงยังไม่ได้สามารถลงรายละเอียดตัวเลขชัดเจนได้ว่ามันจะเป็นกี่เท่านะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามที่สองที่ถูก คิว แอนด์ เอ กันนะครับแต่ว่าผมผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าผมคิดว่า ศูนย์จุดสาม เท่าเนี่ยสำหรับผมนะผมคิดว่ามันน้อยเกินไป แต่ในขณะเดียวกัน สาม เท่าเนี่ยมันก็เยอะจนเกินไปในแง่ของการหมุนของเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมผมอาจจะไม่ได้สามารถฟันธงได้นะแต่ผมคิดว่าประมาณสักหนึ่งเท่าบวกลบแบบมันยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่สามเท่าผมต้องบอกว่ามันเป็นไปได้ยากแต่ในขณะเดียวกัน empirical ศูนย์จุดสาม เท่าเนี่ยถ้าเราไปดู empirical study ของต่างประเทศ ศูนย์จุดสาม เท่าอันนี้ผมว่ามัน เราอาจจะใช้ behavior ของประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ที่เขาได้เงินมาแล้วรู้สึกแบบปกติก็ใช้ชีวิตประจำวันกับคนไทยเราที่คิดว่าถ้าได้เงินมาจะออมไหมจะคืนหนี้ไหมไม่ครับ ผมคิดว่าได้เงินมาใช้เลยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี empirical study ที่มันควรจะแยกห่างกันระหว่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว กับประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ อันนี้ก็ต้องแยกกันนิดนึง แต่ถามผมผมคิดว่ามัน somehow between ศูนย์จุดสาม กับ สาม เท่าครับ มันไม่ควรที่จะอยู่ สาม เท่า แล้วมันก็ไม่อยู่ต่ำ ศูนย์จุดสาม เท่าแน่นอนนะผมว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอบคำถามให้เห็นภาพก่อนว่าเฮ้ยถ้าดูทรงแบบนี้แสดงว่า สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จี ดี พี เนี่ยมี upside ต่อนะครับทุกคนถูกไหม เพราะว่าถ้าแบงก์ชาติใส่ไปเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก velocity ของการหมุนของเงินสำหรับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย อ่าเพราะฉะนั้นถ้ามัน หนึ่ง เท่าจริงๆอ่ะ มันมี upside นะ ถูกไหมครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับมีถามคำถามถามเหมือนถามแทนผมเลยถามว่าเสถียรภาพทางการคลังในการ finance แล้ว funding เงินก้อนนี้เป็นยังไงแบงก์ชาติก็บอกว่าปัจจุบันตอนนี้เป็นคำถามที่ยังไม่สามารถตอบได้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในระยะกลางกับระยะยาวระยะสั้นเนี่ยไม่ได้เป็นผลหรอกถ้าคุณจะเป็น budget deficit ขาดดุลปีนึงหรือมาตรายี่สิบแปดเนี่ยแต่ในระยะกลางกับระยะยาวอ่ะนะมันไม่ควรที่จะทำให้ วินัยทางการคลังมันผิดไปนะครับแบงก์ชาติเขาตอบประมาณนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปนะผมคิดอย่างนี้นะครับว่าดูเป็นกลางถึงบวกอ่อนๆสำหรับโทนและ คิว แอนด์ เอ ผมไม่ได้มองเรื่องดอกเบี้ยที่ขึ้นมาแล้วจะกดดันตลาดเยอะนะครับแต่ผมมองเรื่องที่ว่าการที่มีการ core จี ดี พี up ขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆแบบนี้ นะครับแล้วก็มีการพูดถึงเรื่อง domestic demand มีการพูดถึงเรื่อง food inflation นะครับแล้วก็มีการตีความไปถึงแบงค์ที่มันกำลังจะเริ่ม normalize ผมมองเป็นเรื่องบวกนะ นะครับ แต่เดี๋ยวลิงก์มาที่หุ้นลิงก์ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ชวนไอซ์เข้ามาคุยกันเองก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวไอซ์เข้ามาคุยใน part นี้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่อยู่ part business แล้วกันขอคุยใน part กลยุทธ์เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ต่อกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวพูดกับทางไอซ์กันครับว่ามี paper แบบนี้ออกมาปุ๊บความเห็นแบบนี้ปุ๊บแล้วไอซ์มองยังไงว่าแบงก์หรือ finance ดีนะครับสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับไอซ์
ก็ต่อเนื่องจากของแบงก์ชาติเลยกันนะครับจริงๆวันนี้มีออกเป็นพีชตัว banking sector ด้วยนะครับก็ทำ preview แต่เดี๋ยวเล่าเรื่องแบงก์ชาติต่อละกันนะครับจะได้เกิดความต่อเนื่องนะครับก็
อ่า
สำหรับเรานะเราเทค ประชุมเมื่อวานนะครับเป็นบวกอ่อนๆเช่นกัน กับตัวกลุ่มแบงก์นะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้คิดว่าจะเป็น
อืม
เลขสุดท้ายนะของ กลุ่มธนาคารนะครับที่ว่าเป็นบวกอ่อนๆเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งคือ กนง.มีการปรับเพิ่มตัว ดอกเบี้ยนโยบายจาก สองจุดสองห้า เนี่ยขึ้นเป็น สองจุดห้า นะครับเราเชื่อว่ารอบนี้ ธนาคารพาณิชย์จะปรับขึ้นดอกเบี้ยตาม นะครับหลังจากที่รอบที่แล้วเนี่ยตอนขึ้นจาก สองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สองจุดสองห้า เนี่ยมีขึ้นไปแค่แบงก์เดียวนะครับคือ เค ที บี นะครับที่แบงก์ที่เหลือเลือกที่จะยืนดูนะครับส่วนรอบนี้ผมคิดว่าแบงก์ต่างๆน่าจะทยอยปรับขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายแหละซึ่งผลดีก็คือจะทำให้ margin ของแบงก์เนี่ยในขาขาปล่อยกู้กับขารับฝากเนี่ย มันกว้างขึ้นต่อไปจนถึงช่วงปลายปีนี้นะครับก็คือไตรมาสสี่
ครับ
นะฮะดังนั้น
อืม
margin ของแบงก์เองไตรมาสสามดีขึ้น ไตรมาสสี่เราคิดว่าจะดีขึ้นนะครับจากการปรับตัวดอกเบี้ยตรงนี้ นะครับหลายท่านถามว่าเขาจะปรับแบบ เอ็ม แอล อาร์ ก็คือพวกของลูกค้ารายใหญ่นะครับ เอ็ม โอ อาร์ หรือ เอ็ม อาร์ อาร์ ที่เป็นพวกลูกค้ารายย่อยนะครับก็ในวิวเราเราคิดว่า เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยตัวที่เป็นของลูกค้ารายใหญ่แบบบริษัทต่างๆกู้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นมากกว่า นะครับเมื่อเทียบกับ
อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ ที่เป็นของสินเชื่อรายย่อยนะครับเพราะว่าความเปราะบางของสินเชื่อรายย่อยเนี่ยยังมีอยู่และน่าจะยังคงทำให้แบงก์พาณิชย์ไม่กล้าขยับ มากมากนักนะครับเมื่อเทียบกับการปรับ เอ็ม แอล อาร์ ที่ปรับขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะ
ครับ
read through มาที่แบงก์ใหญ่นะเพราะว่าแบงก์ใหญ่จะมีสัดส่วนสินเชื่อที่เป็นพวก ลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเยอะนะครับที่ลูกค้าบริษัทต่างๆแล้วก็กลุ่มนี้ใช้
อืม
เอ็ม แอล อาร์ เป็นหลักนะครับก็ทั้ง บี บี แอล เอส ซี บี เนาะ B นะครับ เค ที บี พวกนี้กลุ่มแบงก์ใหญ่น่าจะได้ประโยชน์จากการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้นะครับ อันที่สองนะครับที่เรา take ว่าเป็นบวกนะครับก็พี่บอมอาจจะเล่าไปเยอะแล้วเรื่องการปรับ จี ดี พี นะครับก็ จริงๆ จี ดี พี ปีหน้าที่เขาปรับขึ้นเนาะแล้วถ้าจริงๆหลักหลักๆปรับมาจากพวก domestic consumption ด้วยนะครับตรงนี้เองก็เป็นประโยชน์โดยตรงกับธุรกิจแบงค์นะเพราะว่าธุรกิจแบงค์เองก็มีหลายๆขาที่เกี่ยวข้องกับพวก
อืม
consumption ในประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคสิน สินเชื่อส่วนบุคคลเนาะสินเชื่อบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ตัวพวกบ้านรถต่างๆนะครับ ดังนั้นปีหน้าถ้าเศรษฐกิจดูมีมุมมองดีขึ้นนะครับผมว่าก็ดีต่อภาพของตัวแบงค์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ take เป็นสองเรื่องนะครับที่เป็นบวกจากจาก
ครับ
meeting กันนั้นนะแต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อกี้ต้นตอนต้นเราบอกว่ามันน่าจะเป็น leg สุดท้ายนะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้ามองข้ามช็อตออกไปนะครับ การปรับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว นะครับดังนั้นก็แปลว่า
อืม
limit หรือ margin ที่เราจะเห็นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันคงได้แค่ช่วงนี้นะครับ scope สักหกเดือนข้างหน้านี้นะครับแต่ว่าถ้ามองข้ามช็อตไปปีหน้าเนี่ย ตัวที่จะมาขับเคลื่อนกำไรของเขาเนี่ยมันไม่ไม่เหลือเยอะแล้วนะครับเพราะว่า loan growth ของแบงก์ก็คงไม่ได้หนีจาก จี ดี พี มากนัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ margin ที่ปีนี้ขึ้นเยอะๆปีหน้าคงขึ้นได้ไม่เยอะเท่าปีนี้แล้วนะครับกับปีหน้าเองก็ต้องไปไปลุ้นเรื่องสินเชื่อที่ออกจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆว่าสุดท้ายแล้วจะกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติมากน้อยแค่ไหน
เอออันนี้เรื่องใหญ่เลย
นะครับ โอกาสในการลด
จำได้
credit cost เนี่ยก็คงมีบ้างแต่อาจจะไม่เยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้กำไรโต double digit นะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกไตรมาสเลยนะปีหน้าการเติบโตของกำไรอาจจะเหลือแค่เลขหลักเดียวนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดังนั้นก็เลยบอกว่าแบงก์เองผมว่าเนี่ยเป็นเลขปลายทางแล้วนะครับอีก สามถึงหก เดือนข้างหน้าพอเล่นได้นะแต่นักลงทุนที่มีอยู่ก็อาจจะหาช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ถ้าขึ้นขึ้นไปก็หาโอกาสล็อก profit นะครับเพราะว่าไปปีหน้า catalyst มันเริ่มเหลือน้อยลงนะครับนี่ก็เป็นวิวต่อเนื่องจากตัวธปท.นะครับ
ครับ โอเคไอซ์งั้นขออนุญาตเข้าสู่ paper ที่ไอซ์ทำขอสองมุมเอ่อมุมหนึ่งคือ preview ก่อนว่าคิว
ครับ
สาม เป็นยังไง และมุมมองที่สองคือ industry recommendation ครับ
โอเค อ่า คิว สาม เนี่ยแต่วันนี้เรามีการ preview ไว้เนาะว่ากำไรจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าเราคิดว่ากำไรไตรมาสสามจะ soft ลงนิดหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสสองแต่เป็นเป็นประเด็นทางเทคนิคนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานมากนะครับก็คือเรามองว่าตัวกำไรเนี่ยจากเงินลงทุนเนี่ยมันอาจจะน้อยลงเมื่อเทียบกับไตรมาสสองที่มันดีมากๆนะฮะก็เลยทำให้ตัวเลขตรงนี้มันอาจจะลดลงไปในเชิงกำไรนะครับเราประเมินไว้ที่ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็บวกขึ้นได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็ตัวเลขนี้เองเนี่ยที่เป็นตัวบวกเนี่ยก็คือ margin ของแบงก์หรือว่าที่เราเรียกกันว่า นิม เนี่ยมันยังดีขึ้นนะครับต่อเนื่องทั้งไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสเดียวกันเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับส่วนแบงก์เองที่น่าจะ report ผลประกอบการมาได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็ยังคงเป็นแบงก์ที่อยู่ในขาที่คุมคุณภาพสินทรัพย์ได้ดีดำเนินนโยบายแบบค่อนข้างอนุรักษ์นิยมมาก่อนนะครับในช่วง สองสาม ปีเช่น บี บี แอล นะครับกรุงไทยนะฮะทหารไทยนะครับทิสโก้เป็นต้นนะครับแบงก์ที่ผมว่ามีความเสี่ยงเรื่องเรื่องกำไรที่ไม่ค่อยดีเรื่อง credit cost เนี่ยคือแบบ เอส ซี บี Bay นะครับคือ เค เค พี เนี่ยกลุ่มนี้อาจจะต้องระวังพวกสินเชื่อรายย่อยของเขาไว้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ดังนั้นโดยรวมเนี่ยนอกจากตัวกำไรแล้วเนี่ยอันหนึ่งที่อยากให้จับตาดูก็คือเรื่อง asset quality นะครับเรื่อง เอ็น พี แอล การ write off ต่างๆผมคิดว่า เอ็น พี แอล ไตรมาสนี้จะเริ่มกลับมาขึ้นแล้วนะครับจากที่ไตรมาสก่อนปรับตัวลดลงนะฮะหลักๆก็จะมาจากภาคสินเชื่อที่เป็น เอส เอ็ม อี ภาคสินเชื่อที่เป็นรายย่อยนะครับแล้วเราน่าจะเห็นการ write off นะฮะกับการขายหนี้เสียเนี่ยออกมาเยอะด้วยเช่นกันในไตรมาสสามนะครับตีกระทบชิ่งไปถึง เอ เอ็ม ซี ได้นิดหน่อยนะว่า เอ เอ็ม ซี ก็น่าจะยังดีนะในภาคการซื้อหนี้เข้ามาบริหารนะครับเพราะว่า
อืม
คิดว่าแบงก์เองก็ยังเร่งขายตัวตัวหนี้เสียออกมาอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นเรื่อง asset quality อาจจะเห็นมีการกัดกร่อนลงไปบ้างนิดหน่อยในไตรมาสสามแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลนะนะครับเพราะแบงก์เองมีสำรองที่เก็บไว้ค่อนข้างหนาแล้วนะครับ และสุดท้ายเรื่อง recommendation นะครับก็วันนี้เรามีการปรับ sector view ลงนะ จาก positive เป็น neutral นะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเราคิดว่ามันมันมันถึงปลายทางแล้วที่จะ enjoy ตัว ขาดอกเบี้ยขาขึ้น นะครับปีหน้าคงอาจจะทรงหรืออาจจะลงหรือเปล่านะครับต้องไปตามดูกันอีกทีนะฮะ สองก็คือมองไปกำไรปีหน้ามัน catalyst ไม่เยอะเท่าปีนี้ที่ปีนี้ได้เรื่อง margin ที่เพิ่มขึ้นเต็มๆปีหน้า เหลือไม่เยอะมากนะครับ
อืม
room ในการลดต้นทุน ก็เราคิดว่าคงไม่เยอะแล้วแบงก์เองปีหน้าจะมีเรื่องไอ้ virtual banking เข้ามาด้วยนะ นะครับก็ผมว่าแบงก์พาณิชย์ที่อาจจะไม่ได้จอยหรืออะไรทุกคนก็จะ invest ใน ไอ ที อย่างต่อเนื่องเนี่ยเพื่อให้พัฒนาขีดความสามารถให้มันรับกับ new player ที่จะเข้ามาสามรายได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือกำไรเองอาจจะไม่ได้เติบโตได้ดีเท่าปีนะฮะก็มองเป็นจังหวะโอกาสเนี่ยในสักหกเดือนข้างหน้านี้นะครับว่า หุ้นแบงก์อาจจะพอปรับตัวขึ้นได้บ้างนะครับตัวนี้ให้นักลงทุนใช้เป็นจังหวะในการล็อก profit ของมันนะครับ